สวัสดีค่ะ ทีนี้นะคะแพมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติม ในกรณีที่เราเป็นผู้เสียหาย หรือเราเป็นทนายความของผู้เสียหาย เราจะตัดสินใจฟ้องเองจ้างทนายฟ้อง หรือจะตัดสินใจให้พนักงานสอบสวนเป็นผู้ดำเนินการ รวบรวมสำนวนและส่งให้พนักงานอัยการฟ้องแบบไหนดีกว่ากันคะทนายพราวรวีจะมาไขข้อข้องใจในส่วนนี้ให้แพมอธิบายก่อนในส่วนที่เราฟ้องเองแน่นอนขั้นตอนคือ 1 แจ้งความค่ะ แจ้งหรือไม่แจ้งก็ได้นะ แต่ต้องฟ้องภายในอายุความ ฟ้องปุ๊บศาลไต่สวนมูลฟ้อง ถ้าคดีมีมูลศาลจะประทับฟ้อง และก็ดูว่าจำเลยมาฟังคำสั่งไหม ถ้าจำเลยมาฟังจะเป็นนัดสอบคำให้การเลย ถ้าจำเลยไม่ได้มาฟังโจทก์จะต้อง ส่ง หมายนะคะ ให้จำเลยรับทราบวันนัดสอบคำให้การ เมื่อจำเลยมาในวันนัดสอบคำให้การ จะมีการสอบคำให้การว่าจะรับหรือปฏิเสธ ถ้าปฏิเสธเข้าสู่กระบวนการของการสืบพยานต่อไป ซึ่งอาจมีการนัดอีกหนึ่งนัดที่เรียกว่านัดตรวจพยานหลักฐานค่ะ นัดตรวจพยานหลักฐานหมายถึงอะไร หมายความว่าแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นโจทก์จำเลยค่ะ เอาหลักฐานให้ศาลดูค่ะ ว่าโจทก์ประสงค์จะอ้างอะไร จำเลยประสงค์จะอ้างอะไร และเอาหลักฐานให้อีกฝ่ายหนึ่งตรวจสอบ เรียกว่าการตรวจพยานหลักฐานจ้ะ เมื่อผ่านขั้นตอนการตรวจพยานหลักฐานกำหนดวันสืบพยานแล้ว หลังจากนั้นในวันสืบพยาน เราก็มาดูกันนะคะ ว่าโจทก์สืบพยานเสร็จแล้วจำเลยสืบพยานต่อเนื่องนะคะ หลังจากนั้นศาลจะกำหนดวันฟังคำพิพากษา ซึ่งในวันฟังคำพิพากษาจำเลยต้องมาฟัง เพราะถ้าศาลสั่งว่าคดีนั้นจำเลยมีความผิด และจำเลยไม่ได้มาค่ะ ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้อยู่แล้ว เพราะศาลจะต้องอ่านคำพิพากษาต่อหน้าจำเลย และถ้าจำเลยประสงค์จะอุทธรณ์จำเลยต้องมีตัวในวันที่อ่านคำพิพากษา นั่นหมายความว่าถ้านัดฟังคำพิพากษาจำเลยมาศาลจะออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่งไม่มาออกหมายจับนะคะ แล้วถ้าศาลอ่านลับหลัง แล้วบอกว่าจำเลยผิด จำเลยไม่มีตัวอยู่ในห้องพิจารณา จำเลยจะไม่สามารถใช้สิทธิอุทธรณ์ได้นะจ๊ะ นั่นคือขั้นตอนที่เราฟ้องเอง ในทางกลับกันขั้นตอนที่เราเลือกที่จะให้พนักงานสอบสวนเป็นคนดำเนินคดีให้ แน่นอน 1 เริ่มจากการแจ้งความ 2 ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานโดยสอบปากคำเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะจึงออกหมายเรียกผู้ต้องหามานะคะ ออกหมายเรียกครั้งที่ 1 ไม่มาครั้งที่ 2 ไม่มาออกหมายจับครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ไม่มานะ ถึงจะออกหมายจับนะ แต่ก็มีเหตุเหมือนกันว่าออกครั้งที่ 1 แล้วครั้งที่ 2 ออกหมายจับก็มีในบางข้อหาฐานความผิดนะคะ ประมาณนี้นะ ทีนี้นะคะ สมมุติได้ตัวจำเลยมาแล้ว จำเลยให้การรับหรือปฏิเสธ ตำรวจต้องสรุปสำนวนและส่งพนักงานอัยการนะคะ และอัยการจะมีความเห็นอยู่ 4 อย่าง สั่งฟ้อง สั่งไม่ฟ้อง สั่งให้สอบเพิ่มหรือเปรียบเทียบปรับนั่นเองนะคะ ถ้ากระบวนการเข้าสู่การ ส่งฟ้องนะคะ ก็จะมีการถามนะคะ ศาลจะต้องถามว่าจำเลยรับสารภาพหรือปฏิเสธถ้าปฏิเสธจะสู้ศาลจะต้องกำหนดวันนัดตรวจพยานหลักฐานหรือ นัดสืบพยานขึ้นมานะคะ แล้วขั้นตอนนะคะ ก็จะมีการสืบพยานฝั่งโจทก์แล้วก็สืบพยานจำเลย และก็นัดฟังคำพิพากษาคล้ายกันเลยนะคะ กับขั้นตอนที่เราฟ้องเอง ประเด็นคือ จำเลยค่ะ โดยปกตินะคะ ถ้าจำเลยรับสารภาพตั้งแต่วันแรกที่ส่งฟ้องศาลจะอ่านคำพิพากษาเลยนะ เว้นแต่อัตราโทษจำคุกเกินกว่า 5 ปีศาลจะต้องสั่งให้มีการสืบประกอบก่อนว่าโอเค ความผิดที่จำเลยรับมันควรจะลงโทษในลักษณะใดอย่างไร หรือส่งไปที่คุมประพฤติเพื่อให้สอบ สืบเสาะนะคะ แล้วก็ดูความประพฤติอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยคนเนี้ยตามความเห็นของคุมประพฤติแล้วสมควรลงโทษอย่างไร แล้วศาลก็พิจารณาในทางคดีแล้วก็ลงโทษไปประมาณนี้จ้ะ นะสำหรับในเรื่องของการดำเนินคดีนะคะของผู้เสียหายนะคะ ไม่ว่าท่านจะเลือกฟ้องเองหรือเลือกให้พนักงานอัยการฟ้องนะคะ ก็น่าจะไขข้อข้องใจได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทนายพราวรวีหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างมากสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ถามทนายพราวรวีได้เสมอนะคะสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ